ไม่ช้าไม่นานแล้วนะครับที่คอหนังซูเปอร์ฮีโร่อย่างเราๆจะได้รับชมภาพยนตร์จากค่ายมาเวลสตูดิโอสักทีกับภาพยนตร์เรื่อง Black Widow จากที่ต้องรอคอยมาอย่างยาวนานกว่า สอง ปี ตั้งแต่ Spider-Man Far From Home จบไป และหนังเรื่องนี้ก็เลื่อนฉายมาจากปีที่แล้วที่โลกของเราได้เจอกับโควิดจนทำให้ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ทั้งหลายแลต้องเลื่อนฉายกันนับไม่ถ้วนและก่อนที่เราจะไปรับชม Black Widow กันในเร็วๆนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับประวัติและต้นกำเนิดของเธอกันว่าสายลับคนสวยแห่งอเวนเจอร์นี้มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรทั้งในหนังสือการ์ตูน comics และในจักรวาลหนังของ เอ็ม ซี ยู ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับผม ต้นกำเนิดของนาตาชาโรมานอฟ หรืออีกชื่อหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักก็คือ Black Widow ใน comics นั้นเธอเป็นซูเปอร์ฮีโร่สาวสายลับรัสเซียที่มีผู้เขียนอย่างสแตนลีย์และดอนแฮกเป็นผู้ให้กำเนิดเธอขึ้นมาเป็นครั้งแรกในหนังสือ comic ที่มีชื่อว่า Tales of Suspense ฉบับที่ ห้าสิบสอง ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ ครับ ชื่อเดิมของนาตาชา เดิมทีใน comics นั้นนาตาชาโรมานอฟหรือ Black Widow เธอนั้นมีชื่อดั้งเดิมตั้งแต่เกิดว่านาตาเลียอาเนียนอฟนาโนมาโนวาหรือเรียกสั้นๆว่านาตาเลียเธอนั้นเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ที่อยู่ในยุคสงครามของโซเวียตในปี หนึ่งเก้าสองแปด และเธอก็ได้ถูกพบโดยบังเอิญในสมัยเป็นเด็กทารกโดยนายทหารที่มีชื่อว่าอีวานเปโตรวิชล่ะครับ การฝึกฝนของสายลับ เมื่อตอนที่เธอโตขึ้นนาตาเลียได้เข้ารับการฝึกฝนของ Black Widow ภายใต้การดูแลของหน่วยข่าวกรองโซเวียตหรือ เค จี บี ด้วยการฝึกฝนที่โหดที่สุดและพวกมันได้นำเด็กกำพร้าทั้งหมด ยี่สิบแปด คนมาฝึกในสถานที่ที่ถูกเรียกว่า Red Room และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเธอไปตลอดกาลและสิ่งที่นาตาเลียกลัวที่สุดคือการฉีดเซรุ่ม Black Widow เข้าสู่ร่างกายของเธอเพื่อเพิ่มสมรรถนะร่างกายให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่ผลข้างเคียงของมันก็คือทำให้เธอไม่สามารถมีลูกได้และยังมีการฝังความจำปลอมๆว่าเธอคือนักบัลเล่ของโรงละครบอลชอยที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังในระดับประเทศอีกด้วยครับ ภารกิจแรกของ Black Widow จากเด็กกำพร้าทั้ง ยี่สิบแปด คน นาตาเลียได้เป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนมากที่สุดและเธอก็คือคนเดียวที่ได้รับฉายาว่า Black Widow และในตอนนั้นเธอก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นนาตาชาโรมานอฟและ เค จี บี ก็ได้ให้นาตาชาออกไปทำภารกิจแรกคือการสังหารโทนี่สตาร์คที่ตึก Stark Industry แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าเธอนั้นทำไม่สำเร็จครับ การเข้าหน่วยชิลและทีมอเวนเจอร์ ในการทำภารกิจนั้นนาตาชาได้พบกับฮอกอายหรือก็คือคริสบาร์ตันนักธนูจอมแม่นระดับเทพสุดเจ๋งและหลังจากนั้นนาตาชาก็ได้ใช้เล่ห์เสน่ห์ของเธอหลอกล่อให้ฮอกอายช่วยเธอกำจัดไอรอนแมนแต่ทั้งสองก็ทำไม่สำเร็จและในที่สุด เค จี บี ก็ได้ส่งคนมาสังหารนาตาชาแต่นาตาชาและคลินบาร์ตันก็ได้ย้ายฝั่งมาร่วมมือกับทีมอเวนเจอร์และก็คอยช่วยเหลือทีมนี้มากมายต่อไปเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองและเป็นการล้างความผิดในอดีตของพวกเขาทั้งสองคนด้วยหลังจากนั้นนิกฟิวรี่ก็ได้นำแบล็กวิโดว์เข้าองค์กรหน่วยข่าวกรองลับเพื่อไปทำงานให้กับหน่วยชิลและทุกครั้งในการเคลื่อนไหวของเธอมักจะเป็นกำลังหลักของหน่วยชิลและทีมอเวนเจอร์อยู่เสมอครับ ลักษณะนิสัยของนาตาชา นาตาชาโรมานอฟนั้นมีความเฉลียวฉลาดมากและเธอก็มีความรอบคอบอยู่เสมอในการทำภารกิจต่างๆที่เธอได้รับมาและเธอก็ยังมีนิสัยเจ้าเล่ห์รวมถึงความสวยงามทางรูปร่างหน้าตาของเธอที่สามารถเป็นอาวุธเพื่อใช้ในการหลอกล่อให้หนุ่มๆมาติดกับและหลงเสน่ห์ในความสวยของเธอล่ะครับ ความสามารถของแบล็กวิโดว์ขีดความสามารถของเจ๊แกนั้นก็อย่างที่ใครหลายๆคนทราบกันดีว่าเธอเป็นสายลับที่ใช้อาวุธมากมายได้อย่างชำนาญและยังเป็นนักสู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดเช่นคาราเต้ยูโดและกังฟูครับและเธอก็ยังมีอาวุธประจำกายมากมายของสายลับเช่น Widow String ระเบิดดาวกระจายกระบองและอาวุธปืนต่างๆแต่อาวุธคู่ใจของเธอที่เราได้เห็นกันนั้นไม่ว่าจะเป็นหนังสือ comic หรือในภาพยนตร์นั่นก็คือ Widow Blade ซึ่งเป็นกำไลข้อมือที่สามารถปล่อยไฟฟ้าสถิตเพื่อทำให้ศัตรูอัมพาตในระยะเวลาสั้นๆได้และทั้งชุดการแต่งกายของเธอก็ติดเต็มไปด้วยอาวุธอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆรอบชุดซึ่งเราก็จะได้เห็นอาวุธพวกนี้อยู่เป็นประจำทั้งการสังหารศัตรูและเพื่อช่วยเหลือพวกพ้องล่ะครับ Black Widow ใน Marvel Cinematic Universe ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู นั้นก็ได้นักแสดงมากความสามารถอย่างสการ์เลตโจแฮนสันมารับบทเป็น Black Widow ซึ่งเธอก็ได้อยู่ในบทบาทนี้นานเกือบสิบปีกันเลยทีเดียวและ Black Widow ของ เอ็ม ซี ยู ก็ได้มีต้นแบบพื้นฐานดั้งเดิมมาจาก comic เป๊ะๆที่เธอเป็นทั้งสายลับและนักสู้และมีจุดเริ่มต้นจากองค์กรนักฆ่าหรือก็คือ Red Room ที่ได้ฝึกฝนเธอมาตั้งแต่เด็กแต่ในที่สุดเธอก็ได้มากลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมอเวนเจอร์และองค์กรลับอย่างหน่วยชิลหรือมีชื่อเต็มอีกชื่อหนึ่งก็คือกองบังคับการปราบปรามการแทรกแซงและการขนส่งเชิงกลยุทธ์แห่งมาตุภูมิชื่อโคตรยาวเลยมึง การปรากฏตัวของ Black Widow ใน เอ็ม ซี ยู Black Widow นั้นได้โผล่มาในหนังเรื่องแรกก็คือ Iron Man ภาค สอง และจากนั้นเธอก็ได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งใน The Avengers และในอีกหลาย ๆ เรื่องของจักรวาล เอ็ม ซี ยู และเธอก็ยังมีบทบาทสำคัญสำคัญที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้ในหลาย ๆ เรื่อง และยังเป็นเบื้องหลังความสำเร็จมากมายของหน่วยชิลและทีม Avenger อีกด้วย และเธอก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญในการป้องกันภัยคุกคามต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลังอีกด้วยล่ะครับ จากตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่ทุกคนคงได้ดูกันไปแล้วเรื่อง Black Widow นั้นเรียกได้ว่าเป็นหนังที่เลื่อนฉายออกไปแล้วออกไปอีกจนหลายๆคนคาดหวังกับหนังเรื่องนี้เป็นอย่างมากว่าจะได้ชมในโรงภาพยนตร์อีกทีได้เมื่อไรเพราะแฟนมาเวลทุกๆคนต่างตื่นเต้นที่จะได้เห็นต้นกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นของ Black Widow ในจักรวาลของหนังมาเวลว่ามันจะสื่อออกมาได้น่าสนใจแค่ไหนนะครับ โดยจากไทม์ไลน์ของหนังแล้วหลายๆคนคงคาดการณ์ว่าไทม์ไลน์ของ Black Widow เรื่องนี้จะอยู่ในช่วงหลังจากจบหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War และก่อนที่จะถึง Avengers Endgame นะครับ ซึ่งนาตาชาได้กลับมาที่จุดเริ่มต้นของการเป็นสายลับของเธอและเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เธอต้องมาทำภารกิจเสี่ยงตายแบบนี้และอะไรที่ทำให้เธอได้กลับมาพบกับครอบครัวของเธออีกครั้งและเธอก็ยังต้องร่วมมือกับครอบครัวของเธอทั้งเยลีนาเบโลวาเรดการ์เดียนและเมลีนาเพื่อจัดการกับทาสมาสเตอร์ที่มันสามารถลอกเลียนการต่อสู้ของคนอื่นๆได้และอะไรที่ทำให้เธอต้องกลับไปที่เรดรูมที่ที่ได้สร้างนักฆ่าอย่างเธอขึ้นมาและอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องกลับมาสู้ในภารกิจครั้งนี้และมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับบูดาเบสหรือไม่ซึ่งในเวลา สิบ ปีของจักรวาล เอ็ม ซี ยู นาตาชากับคลินต์บาร์ตันได้พูดถึงภารกิจที่บูดาเบสอยู่บ่อยครั้งและหนังเรื่องนี้อาจจะเฉลยทุกๆอย่างที่ทั้งสองพูดมาก็ได้เตรียมพบกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของ Marvel Studio ที่ทุกคนต่างรอคอยกันมาอย่างยาวนานเพื่อเป็นการเล่าเรื่องครั้งสุดท้ายของสการ์เลตโจแฮนสันในภาพยนตร์เดี่ยวฟอร์มยักษ์ของเธอได้ใน Black Widow เตรียมตัวรับชมความมันวันที่ เก้า กรกฎาคมในระบบสตรีมมิ่งบน Disney Plus และในทุกโรงภาพยนตร์นะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและถ้ามีข้อมูลอะไรอื่นๆอีกก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะไปละครับจุ๊บๆ